เรามาต่อข้อ ยี่สิบหก กันเลยครับ ข้อ ยี่สิบหก เป็นโจทย์ที่มีข้อย่อยอยู่ สาม ข้อแล้วก็มีกราฟมาให้นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นลุยกันเลยครับ จากกราฟครับระหว่างความเร็วกับเวลาน้องครับวันสอบดูดีนะกราฟความเร็วกับเวลาก็คือกราฟ วี ที นั่นเอง ถ้าดูแบบนี้ไม่ถนัดพยายามเขียนลงไปครับว่ามันคือกราฟ V กับ T พี่มักจะเขียนแบบนี้มากกว่านะฮะรถเคลื่อนที่บนถนนตรงในช่วง ห้า วินาทีก็อ่านโจทย์เช็คดีๆ ห้า วินาทีก็คือจนหมดกราฟพอดีนะฮะเขาบอกว่ารถยนต์เคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ในเวลา สอง วินาทีแรกอ่ะเห็นไหมเราเจอข้อนี้ประมาณ สาม ครั้งแล้วนะฮะกราฟ วี ที นะฮะสำคัญมากกราฟ วี ที พื้นที่ครับพื้นที่นะพื้นที่เท่ากับตัว S ครับการกระจัดหรือระยะสามารถอ่านทั้งการกระจัดทั้งระยะได้ส่วนความชันครับความชันนะฮะความชันจะเท่ากับความเร่งนั่นเองนี่คือคีย์สำคัญมากที่น้องต้องทราบนะฮะถ้าน้องเข้าใจตรงนี้น้องจะทำได้ง่ายๆดังนั้นมาดูข้อแรกก่อนรถเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าไหร่ในสองวินาทีแรกข้อกอไก่ครับนะฮะอยากทราบแค่สองวินาทีอย่างงอแงครับอย่าใช้ห้าวินาทีอย่าใช้สี่วินาทีเพราะเขาถามแค่สองวินาทีถ้าแค่สองวินาทีเราสนใจแค่พื้นที่ใต้กราฟตอนสองวินาทีเป็นกราฟสามเหลี่ยมเห็นไหมเพราะฉะนั้นหยิบสามเหลี่ยมตัวนี้ออกมานะฮะพื้นที่สามเหลี่ยมตัวนี้นะฮะเป็นสามเหลี่ยมที่มีฐานเท่ากับสองและสูงก็คือจากศูนย์จนถึงสามสิบเลยสูงสามสิบนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่นะฮะพื้นที่หรือ S เนี่ยนะฮะจะหาจากนะฮะพื้นที่นะ area นะนะฮะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานครับนะฮะคูณสูงเห็นไหมมันคิดง่ายๆนะฮะเศษหนึ่งส่วนสองฐานกว้างสองครับนะฮะแล้วสูงสามสิบนะฮะสองตัดสองทิ้งโชะโชะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบสามสิบดูหน่วยดีๆครับเมตรต่อวินาทีคูณกันเห็นปะหน่วยมันเกิดจากการคูณกันเพราะฉะนั้น second ตัด second ทิ้งจะเหลือหน่วยเมตรเท่านั้นเองนะฮะนี่คือคำตอบข้อแรกครับไม่ยากนะฮะนี่คือข้อกอไก่นะฮะเอาข้อกอไก่มาเก็บไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคไหมนะฮะอ่ะต่อไปข้อขอไข่ครับข้อขอไข่นะฮะรถเคลื่อนที่ได้ระยะทางเท่าใดในเวลาสี่วิเพราะฉะนั้นถ้าสี่วินาทีก็จะต้องเป็นพื้นที่ตัวนี้เห็นปะจนถึงตรงสี่วิเพราะฉะนั้นอย่าหารูปนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะอย่าหารูปสี่เหลี่ยมหน้าตาแบบนี้นะมันหายากมากเพราะฉะนั้นให้เราตัดคิดเพราะฉะนั้นพื้นที่ครับนะฮะระยะในสี่วิน้องอาจจะเขียนไว้ระยะนะฮะในสี่วินะฮะเกิดจากพื้นที่สามเหลี่ยมตัวนี้ก่อนนี่คือสามเหลี่ยมตัวนี้เห็นปะสามเหลี่ยมตัวนี้บวกกับสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมคางหมูตัวนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็วาดง่ายๆซึ่งเราทราบแล้วว่าอันแรกเนี่ยนะฮะมันไปได้สามสิบเมตรพื้นที่ใต้กราฟเท่ากับสามสิบนะฮะสามสิบเพราะฉะนั้นนี่คือพื้นที่ใต้กราฟอันสีแดงก่อน นะฮะต่อไปพื้นที่ใต้กราฟอันสีเขียวแล้วกันสีเขียวเราจะหาไงเอ่ยนะฮะบวกกับอันสีเขียวโอเคไหมอันสีเขียวเนี่ยเรามาหาก่อนมันเป็นรูปคางหมูเห็นปะโชะโชะพื้นที่บริเวณตรงเนี้ยนะฮะตรงเนี้ยเป็นรูปคางหมูพี่วาดคร่าวๆนะพี่วาดคร่าวๆนะฮะอ่ะคางหมูตัวเนี้ยเป็นคางหมูที่ฐานสองเห็นปะฐานสองแล้วก็สูงตรงเนี้ยสามสิบกับสูงสี่สิบตรงเนี้ยสามสิบ กับสี่สิบสูตรสี่เหลี่ยมคางหมูนะฮะเรามีสูตรว่าหนึ่งส่วนสองคูณกับผลบวกด้านคู่ขนานขนานกันมีสามสิบกับสี่สิบเห็นปะ สามสิบบวกกับสี่สิบนะฮะแล้วคูณสูงสูงเนี่ยแค่สองนะเด็กหลายคนชอบไปใช้สี่เด็กหลายคนเนี่ยเห็นเลขสี่ชอบใช้สี่มันกว้างแค่สองนะสำคัญมากนะฮะ สองตัดสองทิ้งเห็นไหมสามสิบบวกสี่สิบเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เท่ากับเจ็ดสิบนั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นในสี่วิวัตถุจะไปได้หนึ่งร้อยเมตรนั่นเองนี่คือคำตอบในข้อขอไข่ดังนั้นเขียนคำตอบก่อนเลยก็ได้ครับข้อกอไก่ถ้าน้องทำถูกจะตอบสามสิบเมตรนะฮะสามสิบเมตรในขณะที่ขอไข่ครับก็คือสี่วินาทีแรกมีสองเหตุการณ์เห็นปะนั่นเองหนึ่งร้อยเมตรนะฮะ สองเหตุการณ์คือเหตุการณ์นี้กับเหตุการณ์นี้นั่นเองเห็นไหมเราทำทีละขั้นได้คำตอบแน่นอน ต่อมาครับต่อมานะฮะโชะ ข้อขอควายครับขนาดของความเร่งของรถที่เวลาสามวินาทีที่เวลาสามวินาทีเนี่ยจริงๆเนี่ยวินาทีที่สามเนี่ยตรงนี้มันคือจุดนี้แต่สิ่งที่พี่อยากให้น้องเข้าใจคือเวลารถยนต์เนี่ยมีความเร่งเห็นปะจะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตลอดกราฟสีแดงเนี่ยนะฮะ A จะเท่ากันน้องจะหาความเร่งตรงนี้คำตอบก็เท่ากับที่สามจะหาตรงนี้ก็เท่ากันนะฮะเส้นตรงเดียวกันจะมีความชันเท่ากันและความเร่งจะเท่ากันดังนั้นความเร่งตรงนี้มันคือความชันอย่างที่พี่เคยบอกนะว่า A อ่ะมันเกิดจาก delta V ส่วน T เพราะฉะนั้นถ้าสูตรมันหารกันสนใจที่ความชันความชันจะเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งดังนั้นหาจากผลต่างของความเร็วในช่วงเวลาที่เราสนใจดังนั้นจุดที่เราต้องการใช้ในการคำนวณคือจุดนี้ จุดนี้คือ x เป็นสองคิดเหมือนคณิตศาสตร์นะเป็นแกน coordinate x y x เป็นสอง y เป็นสามสิบ เห็นไหมนะฮะแล้วจุดนี้ x เป็นสี่ครับเห็นไหมส่วน y เป็นสี่สิบ ถ้าเรามีจุดมีกราฟเนี่ยมันจะง่ายเพราะฉะนั้นความเร่งเกิดจากความชันก็คือ delta y delta v นั่นแหละเหมือนกันแกน y หรือตัว v ส่วน delta x ก็คือเวลาในช่วงนั้นดังนั้นความเร็วครับต่างกันเท่าไหร่จับปลายลบต้นจะได้ง่ายสี่สิบลบสามสิบนั่นเอง เห็นปะลบสามสิบนะฮะหรือมันมาจาก v ลบ u นั่นเองความเร็วปลายลบความเร็วต้นหารด้วยเวลาในช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงเวลาจากสองถึงสี่วิเวลาที่เกิดขึ้นคือสองวินาทีหรือใครจะเขียนสี่ลบสองก็ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันมีค่าเท่าเท่าไหร่เอ่ย นะเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เราควรจะมาเขียนตรงนี้ เห็นไหมนะฮะนี่คือความเร่ง อ่ะได้นะเพราะฉะนั้นมันมีค่าเท่ากับสิบส่วนสองครับดังนั้นจึงเท่ากับห้าครับ ห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองนี่คือคำตอบครับนะฮะเราอยากรู้ว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยถูกไหมนะฮะความหมายของความเร่งคือมันต้องเร็วขึ้นทุกๆวินาทีและเร็วขึ้นห้าทุกๆวินาทีดูนะนี่ไงสองอยู่เห็นปะ ผ่านไปหนึ่งวิเห็นปะกลายเป็นวินาทีที่สามมันเร็วขึ้นห้ามันกลายเป็นสามสิบห้าเห็นปะ นั่นเองและผ่านไปอีกหนึ่งวิมันเร็วขึ้นอีกห้าจึงกลายเป็นสี่สิบเห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดเนี่ยถูกแน่นอนดังนั้นคำตอบข้อคอควายครับเราจึงตอบห้าเมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเอง โอเคเคลียร์นะฮะอันนี้ก็คือข้อ ยี่สิบหก สรุปง่ายๆครับถ้าเจอสูตรแล้วสูตรเกิดจากการคูณกันนะฮะอย่างเช่น S เท่ากับ วี ที เห็นไหมสูตรเกิดจากการคูณกันพื้นที่ใต้กราฟจะเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งเสมอเห็นปะหาพื้นที่ใต้กราฟจะเท่ากับตัว S แต่ถ้าสูตรเกิดจากการหารกันสมมุตินะหารกันอย่างเช่น v เท่ากับ s ส่วน t เพราะฉะนั้นถ้าเจอกราฟ st แล้วสองตัวนี้มันหารกันความชันจะเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งเสมอ นะฮะเห็นไหมเพราะฉะนั้น คูณกันได้พื้นที่หารกันได้ความชันนั่นเองนั่นคือความรู้ที่เราได้เพิ่มเติมในข้อนี้ครับ โอเคนะฮะ เคลียร์นะฮะนี่คือข้อข้อยี่สิบหกนะฮะ ต่อไปยังอยู่กับเรื่องกราฟอยู่เลยนะฮะอยู่ในหน้าหกสิบนะปัญหาท้ายบทนะฮะเรามาถึงข้อยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับมีรูปมีโจทย์นะฮะขอบคุณหนังสือสสวทนะฮะให้เราได้เรียนกันนะฮะจากกราฟครับระหว่างความเร็วกับเวลาวันสอบไม่ต้องเกรงใจข้อสอบเห็นไหมความเร็วกับเวลามันคือ v กับ t เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ถนัดที่จะดูตรงนี้นะฮะตรงนี้เขียนเป็นภาษาไทยแล้วดูยากก็เขียนเป็น v กับ t ซะ เห็นไหมและเป็นหน่วย เอส ไอ ทั้งคู่นะฮะวัตถุเคลื่อนที่ในแนวตรงโอเคอยู่ในบทนี้แน่นอนนะฮะมีหัวข้อสี่ข้อย่อยครับข้อกอไก่การกระจัดทั้งหมดของวัตถุมีค่าเท่าไหร่น้องไฮไลท์คำว่าการกระจัดไว้การกระจัดสิ่งที่พี่อยากให้เข้าใจก่อนนะฮะพี่จดเนื้อหาให้ก่อนนะนี่คือการกระจัดครับถือว่าเป็นปริมาณเวกเตอร์นะฮะเพราะฉะนั้นต้องมีทิศทางด้วยนะฮะและการคิดการกระจัดกับระยะทางเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันดังนั้นขอเอาตรงนี้มาวางตรงนี้ก่อนทำให้รู้ว่าการกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์นั่นเอง นะฮะอ่ะคร่าวๆและเวกเตอร์เมื่อมันเป็นกราฟมันเกี่ยวอะไรกับเราดังนั้นสิ่งที่พี่อยากสรุปให้น้องฟังคือกราฟ วี ที สามารถอ่านค่าที่เป็นทั้งเวกเตอร์และสเกลาร์ได้นะฮะดังนั้นมาลุยกัน นะครับกราฟ วี ที เรารู้ว่าพื้นที่ครับ พื้นที่นะ พื้นที่เท่ากับระยะครับเห็นไหมจะเป็นระยะทางหรือการกระจัดก็ได้ได้ทั้งคู่ดังนั้นนี่คืออีกความรู้หนึ่งพื้นที่ของกราฟ วี ที นั่นเอง นะฮะอ่ะพี่เขียนตรงนี้นะว่ากราฟ วี ที โอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่คือความรู้ที่สองนะฮะอ่ะ ลงมือทำเพราะฉะนั้นกราฟ วี ที อยากทราบการกระจัดทั้งหมดทั้งหมดก็ต้องจากศูนย์จนถึงวินาทีที่สิบสองมีกราฟสองส่วนเห็นไหมเพราะฉะนั้น เราต้องหาพื้นที่ใต้กราฟน้องครับพี่ใบให้ก่อนสมมุติว่า คนคนหนึ่งเดินไปทางขวาสิบเมตรนะฮะมาถึงจุดนี้ก่อนระยะทางจะตอบสิบเมตรการกระจัดก็จะตอบสิบเมตรเช่นกัน นะฮะเพราะว่าไม่มีการเปลี่ยนทิศทางนั่นเองการกระจัดสิบระยะทางสิบนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าคนคนนี้เขาดันเดินย้อนกลับฟุบฟุบเดินย้อนกลับมาสี่เมตรเห็นปะระยะทางเนี่ย นะฮะโทษทีระยะทางเนี่ยจะตอบสิบสี่ครับเพราะระยะคือระยะที่เคลื่อนที่ได้จริงเห็นปะไปหน้าสิบกลับสี่แต่การกระจัดครับคือการสนใจจากจุดแรกถึงจุดสุดท้ายการกระจัดจึงเป็นปริมาณเวกเตอร์จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายถือว่าอยู่ห่างกันแค่หกเห็นไหมเดินไปสิบย้อนกลับสี่การกระจัดจึงเป็นหกเมตรดังนั้นการกระจัดจึงต้องดูทิศทางโจทย์ข้อนี้นะฮะพี่อยากให้น้องเข้าใจว่า กราฟ วี ที นะครับถ้าสมมุติว่า มีพื้นที่ใต้กราฟข้างบนเนี่ยพื้นที่ใต้กราฟจะเป็นบวกนั่นหมายถึงเขาเดินไปข้างหน้า แต่พอตอนหลังนะฮะกราฟตรงนี้เห็นปะความเร็วมันน้อยๆลงจนกระทั่งความเร็วมันติดลบความเร็วติดลบความเร็วเป็นบวกคือไปด้านขวาสมมุตินะถ้าความเร็วติดลบก็คือย้อนกลับวัตถุเริ่มย้อนกลับแล้วตรงนี้คือการเดินย้อนกลับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟตรงนี้ต้องเป็นลบสมมุติว่าข้อนี้ถ้าเราหาออกมาได้แล้วพื้นที่ข้างบนเนี่ยได้ยี่สิบสมมุตินะข้างล่างเนี่ยสมมุตินะเราหาเป็นบวกออกมาได้เจ็ดเราต้องจับยี่สิบลบกับเจ็ดจะได้การกระจัดแต่ถ้าสมมติว่าอยากได้ระยะทางเปรียบเสมือนว่าคนคนนี้เดินไปทางขวายี่สิบแล้วเดินย้อนกลับอีกเจ็ดจึงกลายเป็นยี่สิบเจ็ดเห็นไหมนั่นคือ concept ในการลงมือทำดังนั้นในเมื่อน้องเข้าใจตรงนี้แล้วนะฮะพี่ พี่อ่ะขอลบตรงนี้ออกเพราะฉะนั้นลงมือทำกันการกระจัดทั้งหมดข้อนี้เราเลยต้องหาพื้นที่ใต้กราฟนะฮะแต่กราฟตรงนี้มันสูงเท่ากันเห็นปะสูงเท่ากันเพราะฉะนั้นพื้นที่ใต้กราฟข้างบนกับข้างล่างเนี่ยพี่หาก่อนเลยแล้วกันเพราะเดี๋ยวต้องใช้กับข้อขอไข่ด้วยดังนั้นนี่คือรูปคางหมูนะฮะเพราะฉะนั้นพี่ขอหยิบรูปคางหมูรูปนี้ออกมาแล้วกันหน้าตามันเหมือนกัน นะฮะคางหมูตัวนี้เป็นคางหมูที่ฐานหก แล้วก็ฐานตรงนี้คือสองแล้วมีความสูงเนี่ย สี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นพื้นที่พื้นที่นะครับ พื้นที่เกิดจากอะไรเอ่ยพื้นที่หรือตัว S นั่นเองเราจะหาระยะได้นะฮะจากเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานสองบวกหก เห็นไหมนะฮะสองบวกหกเขียนแบบนี้วันหลังมาอ่านจะได้เข้าใจคูณกับสูงก็คือสี่นะฮะสองบวกหกเนี่ยได้แปด แปด สี่ สามสิบสอง สามสิบสองหารสองเท่ากับสิบหก ดังนั้นสรุปง่ายๆพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูทั้งรูปบนรูปล่างครับนะฮะพื้นที่นะเท่ากับสิบหกเมตรเหตุการณ์ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้คนคนหนึ่ง มีการเคลื่อนที่แบบนี้ความเร็วเพิ่มขึ้นความเร็วคงที่ความเร็วลดลงจนถึงวินาทีที่หกเขาจะเดินไปได้สิบหกเมตรนั่นเอง นะฮะและเขาเดินย้อนกลับเห็นไหมเดินย้อนกลับตรงนี้อีกสิบหกเมตร โอเคไหมเขียนเป็นบวกไปไม่เป็นไรหรือใครจะเขียนลบก็ได้นะฮะดังนั้นการกระจัดครับเปรียบเสมือนข้อนี้เดินไปข้างหน้าสิบหกเมตรย้อนกลับสิบหกเมตรการกระจัดจึงตอบศูนย์เมตรนั่นเอง นะฮะโอเคไหม นี่คือข้อกอไก่นะฮะไม่ยากนะ นะฮะเพราะเป็นการกระจัดไปข้างหน้าแล้วกลับมาที่เดิมในขณะที่ข้อขอไข่ครับ ข้อขอไข่เปรียบเสมือนว่าคนคนนี้เดินไปข้างหน้าสิบหกเมตรย้อนกลับสิบหกเมตรนะฮะการกระจัดจึงเอ้ยโทษทีระยะทางจึงเป็นสามสิบสองเมตรนะฮะ โอเคไหมหรือถ้าใครจะจดไว้ก็คือข้อแรกเนี่ยข้อกอไก่เนี่ยเกิดจากการที่สิบหกลบกับสิบหก ในขณะที่ข้อสอง สิบหกบวกกับสิบหกนั่นเอง เห็นไหมนั่นคือความหมายนะแต่พี่เชื่อว่าน้องดูรู้เรื่องแหละอ่ะ โอเคต่อไปครับข้อคอควาย วัตถุเคลื่อนที่กลับทิศทางเมื่อเวลาใดนะฮะน้องอย่าโดนหลอกนะ เวลาที่วัตถุเคลื่อนที่กลับทิศทางนั่นคือเมื่อเวลาที่วัตถุมีความเร็วที่เริ่มติดลบ นะฮะวัตถุติดลบเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังเป็นบวกอยู่เนี่ยบวกเร็วขึ้นเร็วขึ้นบวกบวกเห็นไหมบวกสี่บวกสี่ หรือบวกสองเหลือศูนย์หลังจากนี้เริ่มติดลบเพราะฉะนั้นเริ่มกลับตรงนี้ไงนะฮะเริ่มย้อนกลับเพราะฉะนั้นจึงตอบวินาทีที่หกครับ นะฮะหก second เคไหมน้องอาจจะตีความหมายไว้ด้วยจดความหมายไว้ด้วยนะว่าเริ่มกลับทิศเมื่อเมื่อ v ติดลบนั่นเองวันหลังมาอ่านจะได้เข้าใจง่ายๆนะฮะเมื่อเมื่อ v เริ่ม ติดลบแสดงว่าวัตถุนั้นจะเริ่มถอยหลังนั่นเองเห็นไหมเราทำความเข้าใจง่ายๆ นะครับ ต่อไปครับเขาถามหาความเร่งที่เวลาหนึ่งวินาทีความเร่งตรงนี้ความเร่งตรงนี้เห็นปะตรงนี้มันสองวิหนึ่งวิคือตรงนี้เหมือนโจทย์ข้อที่แล้วเลยเราหาความชัน นะฮะเราหาความชันน้องครับเด็กหลายคนชอบบอกว่าพี่มันดูแล้วเนี่ยตรงนี้ชันดูเท่ากันนะตรงนี้เท่ากันตรงนี้เท่ากันตรงนี้ดูดูเท่ากันพี่บอกให้นะความชันเนี่ยนะฮะมันมีค่าเป็นบวกเป็นลบด้วยตัวนี้มันพุ่งขึ้นกราฟเป็นบวกนะฮะเพราะมันเร็วขึ้นเห็นปะ ตรงนี้มันพุ่งลงนะฮะตรงนี้ความชันเป็นลบเพราะฉะนั้นมันไม่เท่ากันนะแต่เป็นไปได้ครับว่าเส้นนี้กับเส้นนี้ความชันเท่ากันส่วนเส้นนี้กับเส้นนี้นะฮะความชันเท่ากันเพราะเป็นเส้นตรงเดียวกัน โอเคไหมเพราะฉะนั้นอ่ะความชันดูดีๆนะมันมีทั้งบวกทั้งลบอ่ะเพราะฉะนั้นวิธีการหาความชันครับข้ององูแล้วกัน นะฮะข้ององูไม่ยากครับความชันเกิดจากจะเขียนเป็นคณิตศาสตร์ก็ได้นะถ้าคณิตศาสตร์เราจะเขียนว่าเดลต้า y ส่วนเดลต้า x นะฮะแกน y กับแกน x แต่ถ้าในทางฟิสิกส์เราอาจจะเขียนว่าเดลต้า v ครับนะฮะส่วนด้วยเดลต้า t หรือ t ธรรมดาก็ได้ นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นคิดเลขเลยเวลาหาอย่าเพิ่งหาที่จุดนี้มันยากเราหาจากจุดปลายทั้งสองมันจะง่าย เนอะว่าจุดนี้คือ x ศูนย์ y ศูนย์ จุดนี้คือ x สอง y สี่ เห็นไหมเอาคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยเพราะฉะนั้น y ต่างกันสี่เห็นไหมสี่ลบศูนย์ข้างบนเนี่ยเป็นสี่ลบศูนย์ นะฮะส่วนข้างล่างเนี่ยนะฮะแกน x แกน x ก็คือสองกับศูนย์ก็คือสองลบศูนย์หรือถ้ามันเริ่มจากศูนย์ ศูนย์เนี่ยมันจะง่ายมันจะเป็นสี่ส่วนสองได้เลย นะฮะสี่ส่วนสองจึงตอบสองเมตรต่อวินาทีกำลังสองนี่คือความเร่งตอนวินาทีที่หนึ่ง นะฮะโอเคไหม ข้อนี้ไม่ยากนะฮะมันเร็วขึ้นนะมันจึงเป็นค่าบวกนะฮะ ถ้าสมมติว่าเขาถามเพิ่มเติมว่าเส้นนี้เท่าไหร่เส้นนี้ลบสองเส้นนี้ลบสองเส้นนี้บวกสองนั่นเองนะฮะเพราะผ่านไปหนึ่งวิมันลงมาสองเห็นปะสองวิเลยลงมาสี่ตามที่ ตามที่เราเห็นไว้นั่นเอง นะฮะ โอเค ข้อ ยี่สิบเจ็ด เคลียร์นะครับ มาต่อข้อ ยี่สิบแปด กันนะฮะ เหลือโจทย์อีก สอง ข้อนะ ขอบคุณหนังสือสสวทนะครับ ที่ให้เราได้เรียนกันนะฮะ โอเค เพราะฉะนั้นหยิบกระดาษทดแล้ว เรามาลุยกันเลย เขาบอกว่าโยนก้อนหินขึ้นไปในแนวดิ่ง นี่คือโจทย์การเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง เห็นปะ ต้องมี G แน่นอนนะฮะ ด้วยความเร็วต้น เท่านี้ น้องครับ มันคือความเร็วตอนต้น โจทย์บอกตัว U มา นะฮะ หลังจากที่โยนไปแล้วเป็นเวลาเท่าใดครับ ก้อนหินจึงตกลงมาด้วยความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาที น้องครับ ตัวเนี้ยมันเป็นขาลง และน้องกาดอกจันไว้ มีคีย์สำคัญจึงตกลงมา เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันโยนขึ้น ยี่สิบ คือโยนขึ้น ส่วน สิบ คือขาลง ดังนั้นวาดรูปเหตุการณ์ข้อนี้ก่อน นะฮะ วาดรูปเหตุการณ์ข้อนี้นะ เหตุการณ์ข้อนี้คือคนคนหนึ่งครับ คนคนหนึ่งนะฮะ โยนวัตถุเนี่ยขึ้นไปบนฟ้านะฮะ พอเขาโยนขึ้นไปเนี่ยนะฮะ เขาอย่างนี้ วัตถุเนี่ยต้องเคลื่อนที่ดึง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 จนถึงนี้ เห็นปะไปถึงจุดสูงสุด เห็นไหมนี่คือจุดสูงสุด แล้วหลังจากนั้นตกลงมาจุดที่มีความเร็วเท่ากับสิบ เพราะฉะนั้นวัตถุเนี่ยก็ต้องอยู่แถวๆนี้ นึกออกปะเด็กหลายคนนะ ชอบเข้าใจว่าโยนขึ้นไป ยี่สิบ แล้วจุดที่มีความเร็วเป็นสิบ คือตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ผิดไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการทราบ นึกออกไหม เขาไม่ได้อยากรู้ตรงนี้นะฮะ เขาอยากรู้ตอนที่เป็นขาลงแล้ว ดังนั้นเราต้องคำนวณดีๆ ในทางฟิสิกส์นะฮะ ถ้าสมมุติว่าเราจงใจโยนขึ้น เราจะถือว่าตรงนี้เป็นแกน y ส่วนตรงนี้เป็นแกน x เราจะจับแกน coordinate หรือจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยนะฮะ ไปวางตรงจุดเริ่มต้น ถ้าเขาจงใจที่จะโยนขึ้นแล้ว ด้านบนนะฮะ ด้านบนหรือว่าบริเวณที่พี่แรงเงาเนี่ย บนแกนเนี้ยจะถือว่าเป็นค่าบวกสำหรับการกระจัด เนื้อปะ เพราะฉะนั้นเราจึงถือว่าทิศขึ้นเนี่ย ทิศขึ้นเนี่ยจะเป็นค่าบวก ดังนั้นอะไรก็ตามที่อยู่ในทิศลงจะติดลบสำคัญมาก ถ้าน้องเขียนตรงนี้ผิดมันจะผิดเยอะมากนะฮะ ดังนั้น ดังนั้นมิติของการกระจัดนะฮะ กับความเร็วไม่เหมือนกันนะ ถ้าข้างบนเนี่ยการกระจัดเป็นบวก ข้างล่างการกระจัดเป็นลบนะฮะ แต่ถ้าความเร็วขาขึ้นเป็นบวก เห็นปะ เพราะเราจงใจนะฮะ แต่ทิศทางลงเนี่ยจะติดลบ ดังนั้นข้อนี้นะฮะ เราจึงต้องเขียนว่า u ก่อนครับ สิ่งที่โจทย์บอกมาคือ u เท่ากับ ยี่สิบ นะฮะ เป็นบวกนะ เมตร per sec ส่วนความเร็วครับ ตกลงมา v ตัวนี้ ถ้าน้องเขียนว่า สิบ เมตรต่อวินาที มันจะหมายถึงตอนที่มันขาขึ้น มันจะไม่ใช่จุดที่เราต้องการทราบ เห็นไหม เพราะฉะนั้น มันเป็นขาลง v ตรงนี้ต้องติดลบ เพราะฉะนั้นนี่ไง มันจะกลายเป็นโยนขึ้นด้วย ยี่สิบ ผ่านไปแป๊บหนึ่งเหลือ สิบ เหลือ ศูนย์ แล้วก็เป็นขาลงที่เป็น สิบ หรือทางฟิสิกส์เราจะใช้ว่า v เท่ากับลบสิบ นั่นเอง นะฮะโอเคไหมสำคัญมากถ้าน้องไม่แทนตรงนี้ติดลบน้องจะผิด อ่ะแล้วไงต่อนะฮะอยากทราบว่าหลังจากที่โยนเป็นเวลาเท่าใดถามว่า t ครับ t เท่ากับอะไรเอ่ยและอยู่ในการเคลื่อนที่แนวดิ่งเพราะฉะนั้น g ทิศลงเห็นไหม g มันทิศลง g ยังติดลบเลย เพราะฉะนั้น g เท่ากับลบสิบเห็นไหม ดังนั้นเรารู้กี่อย่างแล้วครับเรารู้สามอย่างหนึ่ง สอง สามเห็นไหมเพราะฉะนั้นใช้สูตรที่ไม่สนใจระยะหรือเขียนไว้ครับตัว s แล้วกากบาทไม่ใช้ข้อนี้เราจึงใช้สูตร v เท่ากับ u ครับจริงๆตรงนี้ บวก gt แต่ g เนี่ยมันติดลบใครจะเขียนลบ gt ก็ได้นะไม่ว่ากัน นะฮะมันจะง่ายกว่าเพราะฉะนั้น v ตรงนี้ต้องแทนเป็นลบสิบ นะฮะลบสิบเท่ากับ u ครับ u คือความเร็วต้นคือยี่สิบ ลบกับ g นะฮะ g ตัวเนี้ยจริงๆเราต้องใช้เป็น เก้าจุดแปด นะฮะถ้าใช้เป็นสิบประมาณสิบก็ได้นะจริงๆก็ไม่ว่ากันย้ายยี่สิบไปลบจะกลายเป็นเท่าไหร่ครับลบสามสิบนะฮะเท่ากับลบ เก้าจุดแปด ที่คูณกับ t นั่นเองเพราะฉะนั้นลบตัดลบทิ้งเห็นไหมคำตอบเป็นบวกแล้ว นะฮะคำตอบเป็นบวกถ้าเราทำถูกหลักตรงนี้ก็จะได้ ก็จะถูกแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้น t จึงเท่ากับสามสิบ ส่วนด้วย เก้าจุดแปด นั่นเองนะฮะถ้าใช้ g เป็นสิบข้อนี้จะตอบสามวินาทีเป๊ะข้อนี้จึงคำตอบประมาณ สามจุดหนึ่ง วินาทีครับ นะฮะเป็นคำตอบข้อนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นอ่ะเขียนไว้หน่อย สามจุดหนึ่ง วินาทีครับ โอเค นี่ก็คือข้อ ยี่สิบแปด นะฮะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วครับข้อยี่สิบเก้าข้อนี้ให้พื้นที่มาด้วยเพราะฉะนั้นลงมือทำเลยเนอะนะฮะเขาบอกว่าเด็กคนหนึ่งนะฮะจะเป็นเด็กหรือเป็นอะไรก็ตามไม่เป็นไรครับไม่ต้องวอรี่นะฮะเหรียญตกถึงพื้นที่อยู่ต่ำกว่าตำแหน่งมือที่โยนเหรียญน้องครับนี่ไงข้อนี้ได้ใช้ความรู้ที่ที่พี่ได้อธิบายไปเมื่อกี้สมมุตินะเราคนคนหนึ่งยืนอยู่บนตึก น้องดูมิติของอะไรดี ของความเร็วก่อนแล้วกัน เราจงใจโยนขึ้นนะฮะโยนขึ้นด้านบนเนี่ย v ขาขึ้นเนี่ย v จะเป็นบวกนะฮะเพราะฉะนั้นคนคนนี้โยนขึ้นด้วยความเร็วยี่สิบแล้วกันยี่สิบเมตรต่อวินาทีผ่านไปแป๊บหนึ่งมันต้องเหลือสิบเมตรต่อวินาทีเห็นไหมผ่านไปอีกแป๊บหนึ่งนะฮะมันต้องเป็นจุดสูงสุดกลายเป็นศูนย์เมตรต่อวินาที โอเคไหมหลังจากนั้นเป็นขาลง v จะต้องติดลบนะฮะมาตรงนี้จะกลายเป็นลบสิบเมตรต่อวินาทีแล้วกลับมาที่เดิมครับตรงนี้จะกลายเป็นลบยี่สิบเห็นปะ ขาขึ้นกับขาลงลงมาถึงจุดเดียวกันความเร็วจะต้องเท่ากันแต่คนละทิศกันเราจึงถือว่าอัตราเร็วเท่ากันแต่ความเร็วมีทิศตรงข้ามและหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นลบสามสิบอะไรก็ว่าไปนะฮะรูปนี้สำคัญมากเลยนะพี่บอกให้นะรูปนี้ถ้าน้องเข้าใจเนี่ยออกข้อสอบบ่อยมากเลย นะครับส่วนการกระจัดนะฮะส่วนการกระจัดหรือการอ่านค่าเนี่ยตรงนี้เป็นจุดศูนย์ศูนย์เริ่มต้นสมมุตินะตอนต้นเนี่ยอยู่ที่ศูนย์เมตรอยู่ เราจงใจโยนขึ้นเพราะฉะนั้นด้านบนเป็นบวกถูกต้องปะโยนขึ้นไปได้สมมตินะจุดนี้คือขึ้นไปได้ห้าเมตรสมมตินะสมมติคร่าวๆโทษที จุดนี้อาจจะสิบห้าเมตรเห็นปะโยนดึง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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปกลายเป็นสิบห้าเมตรนะฮะและขึ้นไปจุดสูงสุดอาจจะเป็นยี่สิบเมตรนั่นคือการกระจัดที่ห่างจากจุดเริ่มต้น แล้วพอมันลงกลับมาที่เดิมกลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้ตรงนี้มันจะเหลือสิบห้าเมตรเหมือนเดิมเพราะจุดเริ่มต้นห่างจากจุดสุดท้ายเนี่ยสิบห้าเมตรมันเป็นวิชาของการกระจัดและกลับมาที่เดิมนะฮะการกระจัดเป็นศูนย์เห็นปะกลับมาที่เดิมเป๊ะหลังจากนั้นการกระจัดจะติดลบตรงนี้สมมุตินะมันอาจจะเป็นลบยี่สิบห้าเห็นไหม นะฮะลบยี่สิบห้า ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราเจอโจทย์ที่วัตถุเคลื่อนที่แล้วสุดท้ายต่ำกว่าจุดเริ่มต้นต่ำกว่าจุดที่มือโยนการกระจัดจะต้องติดลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นอ่ะนี่คือแนวโจทย์ที่แนวโจทย์ที่เราต้องใช้ความรู้นี้ในการทำข้อนี้ นะฮะอ่ะพี่เก็บรูปนี้ไว้ด้านซ้ายมือแล้วกันเราอาจจะไม่ได้ใช้รูปนี้หรอกนะฮะ สุดท้ายเนี่ยเห็นไหมเหรียญตกถึงพื้นที่อยู่ต่ำกว่าต่ำกว่าตำแหน่งที่มือโยนเนี่ยแปดสิบเซนคนคนนี้จงใจโยนเหรียญขึ้น เห็นไหมมีเหรียญอยู่นี้แล้วเหรียญเนี่ยลอยขึ้นแล้วสุดท้ายตกลงไปนะฮะต่ำกว่าจุดที่มือโยนเนี่ยประมาณตรงนี้แล้วกัน นะฮะเขาบอกต่ำลงมาเนี่ยจากจุดที่มือโยนเนี่ยแปดสิบเซนติเมตร นะฮะเด็กคนนี้โยนเหรียญด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ถามหาความเร็วที่โยนขึ้นตัว u นั่นเองนะฮะเราจะเริ่มลงมือทำเมื่อเรารู้สามอย่างดังนั้นข้อนี้ u เท่ากับนะฮะอะไรเอ่ยเราไม่ทราบนะฮะแต่เขาโยนต้านกับ g g มีทิศลงเห็นปะเรารู้เพราะฉะนั้น g เท่ากับลบ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะฮะส่วนเรารู้อะไรอีก เรารู้อะไรอีกนะฮะเหรียญอยู่ในอากาศสองวินาทีเขาบอกเวลามาเห็นปะ สองวินาทีนี่เป็นคีย์สำคัญอีกอันนึงที่ถ้าไม่บอกมาเราก็ทำไม่ได้ นะฮะและและระยะครับถ้าน้องใช้แปดสิบเซนนะฮะแปดสิบเซนเนี่ยมันอาจจะอยู่ข้างบนเห็นปะ มันจะผิดเพราะฉะนั้นต่ำกว่าจุดที่นี่ต้องเป็นติดลบตามที่พี่บอกไว้นะฮะแปดสิบเซนใช้เป็นหน่วย เอส ไอ ก็คือแปดสิบส่วนหนึ่งร้อย นะฮะเห็นไหมเรารู้กี่อย่างละหนึ่ง สอง สามเห็นปะข้อนี้ใช้สูตรที่ไม่สนใจตัว v ครับ นะฮะหรือใช้สูตร s เท่ากับ ut โยนขึ้น g ติดลบลบหนึ่งส่วนสอง g t กำลังสองเห็นไหมเราใช้สูตรนี้นะฮะถ้าเราวาดรูปถูกเขียนสูตรถูกเราทำคะแนนเราทำคะแนนเราได้คะแนนจากข้อนี้แน่นอน นะฮะอ่ะที่เหลือคือการแทนค่าครับ นะฮะระยะตรงนี้คือลบ ศูนย์จุดแปด ครับนะฮะตัวนี้ไงเท่ากับ u คือโยนขึ้นเราไม่ทราบ u เราไม่ทราบ t คือสองวินาทีตรงนี้เป็นเลขสองลบกับหนึ่งส่วนสอง g คือ เก้าจุดแปด ครับนะฮะ t ยกกำลังสองก็คือสองยกกำลังสองนั่นเอง โอเคไหมอ่ะเราคิดเลขเพราะฉะนั้นคิดเลขตัวนี้ก่อนสองตัดกับตัวนี้ได้เห็นปะมันมีสอง สองตัวตัดไปตัวหนึ่งสองคูณกับ เก้าจุดแปด ได้ สิบเก้าจุดหก สิบเก้าจุดหก ย้ายมาบวกเห็นไหมย้ายมาบวกเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น สิบเก้ จุดหก แล้วก็ลบกับ ศูนย์จุดแปด แทน เห็นไหม เท่ากับเอาตัวเลขนำตัวแปรครับ สอง ยู นั่นเอง ตัวนี้ลบกันได้ สิบแปดจุดแปด นะฮะ เท่ากับ สอง ยู เพราะฉะนั้น u ครับ ความเร็วต้นข้อนี้นะฮะ จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เก้าจุดสี่ เมตรต่อวินาทีนั่นเอง นี่คือความเร็วต้นที่เกิดขึ้นในข้อนี้นะฮะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบเท่าไหร่ครับ เก้าจุดสี่ เมตรต่อวินาที นั่นคือความเร็วต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นสรุปเหตุการณ์ข้อนี้ให้ฟังนะ เด็กคนนี้โยนเหรียญด้วยความเร็วต้น เก้าจุดสี่ แล้วเมื่อเวลาผ่านไป สอง วินาทีนะฮะ มันจะย้อยขึ้นมา หนึ่ง วินาที สอง วินาที มันจะอยู่ตกลงมาต่ำกว่าจุดเริ่มต้น แปดสิบ เซน ตรงกับที่โจทย์บอกพอดีนะฮะ โอเค นะฮะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะฮะ ตรงนี้ซึ่งมันไม่ยากทำความเข้าใจง่ายๆ ฟิสิกส์เป็นวิชาเวกเตอร์ และสูตรที่เราใช้ก็เป็นสูตรเวกเตอร์เช่นกัน โอเค นะฮะ ถ้างั้นตามนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวบทหน้าเราจะมาลุยเรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันกัน โอเค นะฮะ